หนูเครียดเรื่องเพื่อนค่ะ
อืมเรื่องเพื่อนเหรอคะเพื่อนเป็นยังไงคะ
เพื่อนของหนูเราเคยสนิทกันมาก แต่ว่าตอนนี้เขาไปคบกับคนอื่นค่ะ
คบกับคนอื่นนี่หนูหมายถึงเขาไปสนิทกับคนอื่นด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืม
ปกติเราจะโทรคุยกันทุกวัน
อืม
เสาร์อาทิตย์ก็ออกไปเที่ยวด้วยกันแต่ว่าตอนนี้
อืม แล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้
หนูเสียใจค่ะ แล้วหนูก็เครียด หนูกลัวเขาไม่กลับมาหาหนู
อืม
ตอนนี้หนูก็พยายามโทรหาเขาทุกวัน
อืม
บางวันเขาก็รับ บางวันเขาก็ไม่รับ หนูไม่รู้จะทำยังไงถ้าเขาไม่กลับมา
อืมดูเหมือนเขาจะสำคัญกับหนูมากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขาสำคัญกับหนูยังไงบ้างคะ
เขาอยู่เป็นเพื่อนหนูเวลาหนูเหงา
อืม
หนูไม่มีแม่ค่ะ หนูอยู่กับยาย บางวันเราก็ไปโรงเรียนด้วยกัน บางวันเขาก็มาส่งหนูที่บ้าน เวลายายไม่อยู่เขาก็มาอยู่เป็นเพื่อนหนู
อืม ค่ะ
เขาทำให้หนูรู้สึกอบอุ่นแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่มีเขา อีกอย่างคือ หนูกังวลเรื่องท้องด้วยค่ะ
อืม หนูกลัวท้องเหรอคะ อืมหนูพอจะเล่าให้ครูฟังได้ไหมว่าทำไมถึงกลัวท้อง
หนูกับเพื่อนมีอะไรกันบ่อยค่ะ
อ๋อ แล้วหนูใช้วิธีการป้องกันเรื่องท้องหรือเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ไหมคะ
หนูใช้วิธีการหลังข้างนอกเกือบทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กันค่ะ
อืม
แต่ว่าครั้งนี้ประจำเดือนหนูยังไม่มา
อืม อืมแล้วประจำเดือนครั้งสุดท้ายของหนูมาวันที่เท่าไรคะ
หนูจำวันไม่ได้ค่ะ แต่ว่าเมื่อต้นเดือนก็ยังมีอยู่นะคะ
อืม อืม แล้วหนูกับแฟนได้มีอะไรกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่คะ
3 สัปดาห์ก่อนค่ะ
การสำรวจและทำความเข้าใจปัญหาขั้นตอนนี้มีความสำคัญ เนื่องจากว่าในนักเรียนคนหนึ่งอาจมีมากมายหลายปัญหาค่ะแต่ว่าในการให้คำปรึกษา1ครั้งเนี่ยเราจะต้องคัดเลือกปัญหาที่เป็นปัญหาที่สำคัญที่สุดและเร่งด่วนของเขาณตอนนั้นจริงๆเพื่อทำการแก้ไข การให้คำปรึกษาที่มีประสิทธิภาพคือการสื่อสารที่เป็นภาษาเดียวกับวัยรุ่น ดังนั้นก็อยากให้คุณครูประเมินนะคะว่านักเรียนที่มารับการปรึกษาเขาใช้ภาษาอยู่ในระดับใด เช่น ถ้าเขาใช้คำว่าท้อง คุณครูก็สามารถใช้คำนั้นได้เลย ในเรื่องการรักษาความลับของนักเรียนนะคะ เรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะทำให้นักเรียนเชื่อใจแล้วก็กล้าที่จะกลับมารับคำปรึกษาจากครูอีก นอกจากนี้ยังเป็นเรื่องของสิทธิของวัยรุ่นนะคะ ที่เรื่องสุขภาพหรือการตัดสินใจของเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง ดังนั้นเนี่ยถ้านักเรียนไม่ต้องการให้บอกคุณพ่อคุณแม่แม้จะเป็นเรื่องเซนซิทีฟคุณครูก็ต้องไม่บอกค่ะ การกำหนดเป้าหมายที่เป็นจริงได้ก็ต้องทราบก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงของเขาคืออะไรนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็วางแผนร่วมกับเขาอะค่ะ เขาจะมีเป้าหมายในการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร โดยต้องขึ้นอยู่กับบริบทของตัววัยรุ่นคนนั้นนะคะ